สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่าน มาดูเหรียญสิบบาทอีกปีพศหนึ่งนะครับ ที่ ตอนนี้หายากขึ้นทุกวันแล้วนะครับท่านว่าจะเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่เท่าไหร่ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่ล่ะครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านตามไปดูเรื่อยๆกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านผมเพิ่งได้มา เมื่อวานนี้นะครับจะทำการล้างน้ำเป็นรอบแรกครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับท่านเพิ่งเอามาให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูในวันนี้เองนะครับดูดิครับคมชัดแจ๋วครับก็ยังไม่ออกอยู่นะครับนี่ยังเห็นรอยเปื้อนเปื้อนอยู่เหมือนกันครับแต่ก็ยังเงาวับขึ้นมามากกว่าเดิมครับท่าน ตอนแรกๆดำปีมากกว่านี้นะครับท่านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสังเกตดูตรงนี้ครับเนี่ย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 นี่ครับ เป็นเหรียญแบบสามขอบครับขอบแรกวงในนี่ครับ สีทองครับขอบที่สองสีทองตรงกลางนี่ครับแล้วก็ นิกเกิลครับหรือว่าสีเงินอยู่ด้านนอกนะครับท่านเหรียญนี้นะครับราคาไม่ธรรมดาเลยครับถ้าใครมีแบบนี้ครับท่าน สวยงามมากนะครับสำหรับแบบนี้ครับสาม เป็นเหรียญสามขอบนะครับเนี่ย มาดูด้านหลังครับเป็นปีพศอะไรนะครับส่วนมากจะไม่มีนะครับในปีพศนี้ ประเทศไทยครับอักษรเบรลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับท่าน หายากมากนะครับนี้ครับด้านนี้ก็ ตรงข้ามครับอยู่ฝั่งเดียวกันครับเนี่ยนี่ครับฝั่งเดียวกันครับสามขวด ขอบครับแบบนี้ หายากมากนะครับที่จะเจอครับในปีพศสี่เจ็ดนี้ครับท่านดูสิครับเหรียญสามขอบครับสวยงามขนาดไหนครับท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วมากครับสำหรับเหรียญนี้ครับราคาไม่ธรรมดาแน่นอนเลยนะครับเนี่ย ถ้าใครมีแบบนี้ครับ สามร้อยอยากขายครับได้มากกว่านั้นแน่นอนครับท่านเชื่อผม เพราะว่านักสะสมก็ต้องการอยู่นะครับแบบนี้เขาก็จะต่อนิดๆหน่อยๆลงมาอดีไม่ดีเขาอาจจะไม่รับซื้อเลยซ้ำครับถ้าว่ามันน้อยไปครับส่วนมากเขาจะรับซื้อให้วันน้อยๆนั่นแหละครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับมันราคามันดีกว่านั้นแน่นอนครับ รับรองว่าสามร้อยท่านจะขายแน่นอนเก็บไว้ครับ เพราะอนาคตมันไม่มีที่ให้หาเก็บเลยนะครับแบบนี้ครับหายากมากเลยครับแบบนี้นะครับ จำนวนการผลิตนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่านหกสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันเหรียญนะครับท่าน ในระดับยนซีนะครับอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบถึงสามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเหรียญนี้ สับ น้อยกว่าสามร้อยท่านอย่าขายเด็ดขาดเลยนะครับ